สวัสดีครับ กลับมาสู่การเดินทางสำรวจมิติควอนตัมอันน่าทึ่งกันต่อนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ข้อสรุปสำคัญเลยนะครับ จากการทดลองที่เอ่อได้รับแรงบันดาลใจจากทฤษฎีบทของจอห์นเบล ซึ่งมันพิสูจน์ชัดแล้วว่ามุมมองของไอน์สไตน์เกี่ยวกับข้อมูลลับที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไอปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าการกระทำอันน่าขนลุกจากระยะไกล หรือที่เราเรียกกันว่า quantum entanglement นะคะ มันกลายเป็นเรื่องจริงไปแล้ว เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของธรรมชาติจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน
ครับ แต่ถึงแม้เอ่อความแปลก ๆ ที่ไอน์สไตน์ไม่ชอบใจเนี่ยมันจะเป็นจริงนะครับ แต่เรื่องมันก็ซับซ้อนไปอีกขั้น คือความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับโลกควอนตัมที่นักฟิสิกส์รุ่นบุกเบิกเขาสร้างไว้ช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ มันดันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเราแบบ โอ้โห คาดไม่ถึงเลย
อืม ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของควอนตัมครั้งที่ หนึ่ง หรือ First Quantum Revolution ยุคที่ความรู้ควอนตัมกลายมาเป็นพลังขับเคลื่อนโลกดิจิทัลที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เอง แต่คำถามคือไอ้ความเข้าใจในโลกเล็กจิ๋วที่มองไม่เห็นเนี่ย มันกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่จับต้องได้เปลี่ยนชีวิตเราขนาดนี้ ได้ยังไงกัน
นั่นแหละค่ะ เป็นจุดที่น่าสนใจมาก คือหัวใจหลักของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของควอนตัมครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราเข้าไปควบคุมเอ่อปรากฏการณ์ควอนตัมแปลกๆ โดยตรงนะ อย่างเช่นสถานะซ้อนทับ หรือความพัวพันอะไรแบบนั้น ยังค่ะ ในยุคแรกนี้สิ่งที่เราทำก็คือ การนำเอากฎ หรือความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับพฤติกรรมของอนุภาคระดับควอนตัมที่ค้นพบกันมา เอามาประยุกต์ใช้เพื่อออกแบบ สร้างเครื่องมือ สร้างเทคโนโลยีใหม่ ๆ ขึ้นมาสำหรับโลกปกติ โลกคลาสสิกที่เราสัมผัสได้เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าเราไปเจอตำราสูตรอาหารลับของควอนตัม ถึงแม้เราอาจจะยังไม่เข้าใจส่วนผสมแปลกๆ ทุกอย่าง แบบลึกซึ้งหรือยังคุมรสชาติพิสดารมันได้ไม่เป๊ะๆแต่แค่รู้กฎ รู้ขั้นตอนในสูตร ก็พอให้เราเอามาปรุงอาหารจานเด็ด ก็คือเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใช้งานได้จริง มีประโยชน์มหาศาลออกมาได้แล้ว แบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบเรื่องสูตรอาหารนี่เห็นภาพชัดเจนมาก คือเรารู้ว่าถ้าทำตามกฎเกณฑ์แบบนี้จะได้ผลลัพธ์แบบนั้นออกมา ซึ่งผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมแล้วก็โดดเด่นมากๆ จากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มีสองอย่างที่ถือเป็นพระเอกเลย ก็คือทรานซิสเตอร์กับเลเซอร์ค่ะ
ทรานซิสเตอร์ ชื่อนี้คุ้นหูมากเลยครับ แต่เอ่อหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับควอนตัมด้วย มันทำงานยังไงครับในเชิงควอนตัม
ค่ะ ทรานซิสเตอร์เนี่ยถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง การสร้างมันขึ้นมาได้เนี่ยต้องอาศัยความเข้าใจเชิงควอนตัมล้วน ๆ เลยค่ะ เกี่ยวกับพฤติกรรมของอิเล็กตรอนในวัสดุพิเศษที่เรียกว่าสารกึ่งตัวนำหรือ Semiconductor โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดเรื่องแถบพลังงานหรือ energy bands ของอิเล็กตรอนค่ะ
แถบพลังงาน มันคืออะไรครับ ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ ในอะตอมเดี่ยวๆ เนี่ย อิเล็กตรอนจะมีระดับพลังงานได้แค่บางค่าที่เฉพาะเจาะจง อันนี้คือหลักการควอนไทซ์ที่เราเคยคุยกัน ทีนี้พออะตอมมันมารวมกันเยอะๆ เป็นของแข็งอย่างในสารกึ่งตัวนำ ระดับพลังงานที่อิเล็กตรอนอยู่ได้ มันไม่ได้เป็นเส้นคมๆ เหมือนเดิมละ แต่มันจะแผ่ออกเป็นแถบกว้างๆ ขึ้นมาแทน ซึ่งก็ยังคงมีบางแถบที่อิเล็กตรอนอยู่ได้ เรียกว่าแถบนำไฟฟ้า แถบเวเลนซ์ แล้วก็มีช่องว่างระหว่างแถบที่อิเล็กตรอนอยู่ไม่ได้เลย เรียกว่าช่องว่างแถบพลังงาน band gap ความเข้าใจตรงนี้นี่แหละค่ะสำคัญมาก เพราะมันบอกเราว่าเราสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในสารกึ่งตัวนำได้ โดยการให้พลังงานที่เหมาะสม เพื่อผลักอิเล็กตรอนข้ามช่องว่างนี้ไป หรือจะหยุดมันไว้ก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่แค่เปิดปิดเหมือนสวิตช์ไฟธรรมดา แต่มันคือการควบคุมการไหลของไฟฟ้าในระดับที่เอ่อละเอียดอ่อนกว่านั้นมาก โดยอาศัยกฎของควอนตัมเรื่องแถบพลังงานนี้เอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ก่อนหน้าที่จะมีความเข้าใจเรื่องแถบพลังงานจากกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยนะคะ วัสดุก็มีแค่ตัวนำคือนำไฟฟ้าดี กับฉนวนคือไม่นำไฟฟ้าเลย ฟิสิกส์แบบเก่าๆเนี่ยอธิบายพฤติกรรมของสารกึ่งตัวนำที่มันอยู่ก้ำกึ่งเนี่ยไม่ได้เลย แต่พอควอนตัมเข้ามาอธิบายเรื่องแถบพลังงานปุ๊บ มันเหมือนเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เลยค่ะทำให้นักวิทยาศาสตร์ สาม ท่าน คือบาดีน แบรตเทน แล้วก็ช็อกลีที่ห้องปฏิบัติการเบล สามารถสร้างอุปกรณ์เล็กจิ๋วที่เรียกว่าทรานซิสเตอร์ขึ้นมาได้สำเร็จ มันทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เปิดปิด หรือเป็นตัวขยายสัญญาณไฟฟ้าก็ได้ ที่ประสิทธิภาพสูงมาก เล็กกว่า กินไฟน้อยกว่า แล้วก็ทนกว่าหลอดสุญญากาศที่ใช้กันในยุคก่อนหน้า แบบเทียบกันไม่ติดเลยค่ะ
แล้วความสำคัญของมันล่ะครับ ในภาพรวมมันเปลี่ยนโลกไปขนาดไหน
โอ้โห ต้องบอกว่ามันคือการปฏิวัติเลยค่ะ ทรานซิสเตอร์เนี่ยแหละคืออิฐก้อนแรกที่ก่อร่างสร้างโลกดิจิตอลขึ้นมาเลย ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ยุคแรก ๆ ที่ใหญ่เท่าห้อง ใช้หลอดสุญญากาศเป็นหมื่นๆหลอด
ครับครับนึกออกเลย ร้อนกินไฟมหาศาลเสียบบ่อยต่างหาก
ใช่ค่ะ พอทรานซิสเตอร์เข้ามาแทนที่ ทุกอย่างก็หดเล็กลง เร็วขึ้น กินไฟน้อยลง แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่า พวกไมโครชิปหรือ ไอ ซี Integrated Circuit ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน โทรทัศน์ เครื่องคิดเลข หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แทบทุกอย่างที่เราใช้กันทุกวันนี้ ข้างในมันก็คือทรานซิสเตอร์จำนวนนับล้าน เผลอๆเป็นพันล้านตัวอัดแน่นอยู่บนแผ่นซิลิคอนเล็กๆ
โหพันล้านตัว
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีการค้นพบทรานซิสเตอร์ ซึ่งมันต่อยอดมาจากความเข้าใจพื้นฐานทางควอนตัมเรื่องแถบพลังงานเนี่ย โลกดิจิทัลที่เราเชื่อมต่อกัน ส่งข้อมูล ทำงาน เรียนรู้ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ทุกวันนี้ ก็คงไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยค่ะ มันคือรากฐานที่มองไม่เห็น แต่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของยุคเราเลย
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ แค่ความเข้าใจเรื่องพฤติกรรมอิเล็กตรอนในสสารนำไปสู่การสร้างโลกทั้งใบที่เราใช้เทคโนโลยีกันอยู่ทุกวันนี้ได้ แล้วอีกอย่างที่บอกว่าเป็นพระเอกคู่กันคือเลเซอร์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนมาจากหนังไซไฟแต่กลายเป็นของใช้ทั่วไปแล้วเหมือนกัน มันเกี่ยวพันกับควอนตัมยังไงครับ
ใช่ค่ะ เลเซอร์ ซึ่งจริง ๆ มันเป็นตัวย่อนะคะ มาจาก Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation แปลไทยก็คือ การขยายแสงด้วยการเปล่งรังสีแบบถูกกระตุ้น การประดิษฐ์เลเซอร์ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ย ก็มีรากฐานที่หยั่งลึกอยู่ในความเข้าใจควอนตัมไม่แพ้ทรานซิสเตอร์เลย โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องระดับพลังงานเฉพาะตัว หรือ quantized ของอะตอมที่เราพูดถึงไปแล้ว กับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นที่มาของชื่อเลย ก็คือการเปล่งรังสีแบบถูกกระตุ้นหรือ stimulated emission ค่ะ
การเปล่งรังสีแบบถูกกระตุ้น มันต่างจากการเปล่งแสงปกติยังไงครับ ฟังดูเหมือนมีใครไปสั่งให้อะตอมปล่อยแสงออกมา
ใกล้เคียงค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยอะตอมที่ได้รับพลังงานจนขึ้นไปอยู่ในสถานะกระตุ้น excited state ซึ่งมีพลังงานสูงกว่าปกติ มันจะไม่เสถียร แล้วก็จะพยายามกลับสู่สถานะพื้น ground state ที่พลังงานต่ำกว่า โดยการคายพลังงานส่วนเกินออกมาในรูปของโฟตอน หรืออนุภาคแสง อันนี้คือการเปล่งรังสีแบบตามธรรมชาติ spontaneous emission โฟตอนที่ออกมาแบบนี้มันจะไม่มีทิศทางแน่นอน คลื่นแสงก็ไม่พร้อมเพรียงกัน เหมือนหลอดไฟธรรมดา แสงมันกระจายไปทั่ว แต่ทฤษฎีควอนตัมโดยเฉพาะงานของไอน์สไตน์เองเลยนะคะ ที่ทำนายไว้ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งที่อะตอมจะปล่อยโฟตอนออกมาได้ คือถ้ามีโฟตอนที่มีพลังงานพอดีเป๊ะๆ วิ่งผ่านอะตอมที่กำลังอยู่ในสถานะกระตุ้นพอดี โฟตอนตัวนั้นจะไปกระตุ้นหรือสะกิดให้อะตอมปล่อยโฟตอนอีกตัวหนึ่งออกมาทันที และที่น่าทึ่งคือ โฟตอนตัวที่สองที่ถูกปล่อยออกมานี้ จะมีคุณสมบัติเหมือนกับโฟตอนตัวแรกที่มากระตุ้นทุกประการ ทั้งพลังงาน ทิศทาง แล้วก็เฟสหรือความพร้อมเพรียงของคลื่น เหมือนการเป็นการโคลนนิ่งโฟตอนเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนกับการสร้างสำเนาของโฟตอนที่เหมือนกันเป๊ะๆ ขึ้นมาได้เรื่อยๆแหละครับ แล้วมันกลายเป็นลำแสงเลเซอร์ได้ยังไง
ถูกต้องค่ะ หลักการก็คือ ถ้าเราสามารถเตรียมสภาวะพิเศษที่มีอะตอมจำนวนมาก ๆ อยู่ในสถานะกระตุ้นพร้อม ๆ กัน ซึ่งเรียกว่า population inversion หรือสภาวะประชากรผกผัน แล้วเรายิงโฟตอนตั้งต้นที่มีพลังงานพอดีเข้าไปแค่ตัวเดียว โฟตอนตัวนั้นก็จะไปกระตุ้นอะตอมตัวแรกให้ปล่อยสำเนาออกมากลายเป็น สอง ตัว สอง ตัวนี้ก็วิ่งไปกระตุ้นตัวอื่น ๆ ต่อกลายเป็น สี่ เป็น แปด
เป็นทวีคูณไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ของการสร้างสำเนาโฟตอนที่เหมือนกันเป๊ะๆจำนวนมหาศาล วิ่งไปในทิศทางเดียวกันอย่างพร้อมเพรียงกันหมด เราก็จะได้ลำแสงที่มีความเข้มข้นสูงมาก มีทิศทางแน่นอน ไม่บานปลายออกเหมือนแสงไฟฉาย แล้วก็มีสีเดียวบริสุทธิ์ เพราะโฟตอนมีพลังงานเท่ากันหมด นี่คือหัวใจของเลเซอร์ค่ะ มันคือการควบคุมแสงในระดับควอนตัมเพื่อสร้างลำแสงที่มีคุณสมบัติพิเศษขึ้นมา
เข้าใจแล้วครับ ที่แท้มันคือการใช้กฎควอนตัมมาบังคับให้อะตอมปล่อยแสงในแบบที่เราต้องการนั่นเอง ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของแสงเลเซอร์ที่ว่าเข้มข้น มีทิศทางแน่นอนนี่แหละ ที่ทำให้มันมีประโยชน์มหาศาลในหลาย ๆ ด้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประโยชน์ของมันมีมากมายจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวมาก ๆ อย่างในเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี หรือ Blu-ray ที่ใช้เลเซอร์ความเข้มต่ำอ่านข้อมูลบนแผ่น การสแกนบาร์โค้ดสินค้าตามร้านค้า ก็ใช้เลเซอร์สะท้อนลายเส้น ตัวชี้เลเซอร์สีแดง ๆ เขียว ๆ ที่เราใช้ตอนพรีเซนต์งาน
ครับครับใช้บ่อยเลย
ไปจนถึงการใช้งานที่ซับซ้อนและสำคัญมาก ๆ อย่างทางการแพทย์ที่ใช้เลเซอร์พลังงานสูง ผ่าตัดแบบแม่นยำ หรือรักษาปัญหาทางสายตา ในภาคอุตสาหกรรมก็ใช้เลเซอร์ตัด เชื่อมหรือสลักวัสดุต่างๆ ได้เร็ว คมกริบ และที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้คือ การสื่อสารผ่านใยแก้วนำแสง หรือไฟเบอร์ออปติกส์
อ๋อ อินเทอร์เน็ตที่เราใช้กัน
ใช่ค่ะ ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของระบบอินเทอร์เน็ตทั่วโลก ก็ใช้เลเซอร์แปลงสัญญาณไฟฟ้าเป็นสัญญาณแสง ส่งไปตามสายใยแก้วด้วยความเร็วสูงทำให้เราสื่อสารข้อมูลข้ามทวีปกันได้ในพริบตา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะเราเข้าใจและนำกฎพื้นฐานของควอนตัมเกี่ยวกับระดับพลังงาน และการเปล่งแสงของอะตอมมาประยุกต์ใช้นั่นเองค่ะ
ฟังดูแล้วน่าทึ่งมากครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าทั้งทรานซิสเตอร์ที่ขับเคลื่อนโลกดิจิทัล แล้วก็เลเซอร์ที่ใช้งานกันแพร่หลายขนาดนี้ จะมีจุดกำเนิดมาจากความเข้าใจในโลกควอนตัมที่เอ่อดูเหมือนจะเข้าใจยาก แล้วก็ห่างไกลชีวิตประจำวันเราเหลือเกิน มาแสดงให้เห็นพลังของวิทยาศาสตร์พื้นฐานจริง ๆ นะครับ ว่าการพยายามไขปริศนาของธรรมชาติ ในระดับที่ลึกที่สุด ถึงแม้ตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็นแค่ทฤษฎีบนกระดาษ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความรู้นั้นมันสามารถแทรกซึม กลายเป็นรากฐานสำคัญของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่างแยกไม่ออกเลย
โลกดิจิทัลที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ มันสร้างขึ้นบนความเข้าใจกลศาสตร์ควอนตัมอย่างแท้จริง แต่ที่น่าสนใจและชวนให้คิดต่อนะครับ คือทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มันคือผลพวงจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของควอนตัมครั้งที่หนึ่งซึ่งเป็นการนำเอาแค่กฎ หรือสูตรพื้นฐานของควอนตัมมาใช้งาน แต่เรายังไม่ได้เข้าไปควบคุม หรือเล่นกับความแปลกประหลาดสุดขั้วของมัน อย่างเช่นสถานะซ้อนทับ หรือความพัวพันโดยตรงเลยใช่ไหมครับ นี่เราแค่ใช้ผลของมันในภาพรวมเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญที่ปูทางไปสู่ยุคถัดไปเลยค่ะ ในยุคแรกนี้เราเหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เรียนรู้กฎของเกม แล้วนำกฎนั้นมาใช้ประโยชน์ในภาพใหญ่ แต่เรายังไม่ได้ลงไปเป็นผู้เล่นในสนาม ที่สามารถควบคุมลูกเล่นพิสดารของเกมควอนตัมได้โดยตรง เช่น การบังคับให้อนุภาคหนึ่งอยู่ในสถานะทั้งใช่และไม่ใช่พร้อมๆกัน หรือ superposition หรือการใช้ประโยชน์จากสายใยล่องหนที่เชื่อมอนุภาคสองตัวเข้าด้วยกัน แม้จะอยู่ห่างกันคนละฟากจักรวาล หรือ entanglement คำถามที่เอ่อน่าขนลุกต่อไปก็คือ แล้วถ้าเราทำอย่างนั้นได้ล่ะคะ
ถ้าเราสามารถควบคุมจัดการคุณสมบัติอันน่าพิศวงเหล่านี้ได้อย่างอิสระตามใจนึก จะเกิดอะไรขึ้น ศักยภาพของมันจะมหาศาลแค่ไหนกันครับ
นั่นคือสิ่งที่จะนำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของควอนตัมครั้งที่สองค่ะ ยุคที่เรากำลังก้าวเข้าไป ซึ่งไม่ใช่แค่การใช้กฎ แต่เป็นการเข้าไปควบคุมปรากฏการณ์ควอนตัมโดยตรง เพื่อสร้างเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ ที่อาจจะปฏิวัติโลกยิ่งกว่าครั้งแรกเสียอีกค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นประตูสู่มิติใหม่แห่งเทคโนโลยีเลยนะครับ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจะไปสำรวจกันในตอนต่อไป และเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์มหาตำนานควอนตัมนี้ครับ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของควอนตัมครั้งที่สอง ที่ซึ่งการควบคุมความแปลกประหลาดของควอนตัมโดยตรงกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าเทคโนโลยีและอนาคตของเราไปอีกครั้งอย่างสิ้นเชิง อย่าพลาดติดตามกันนะครับ